中継白帝拳。
天差残月。
เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมD-ROYSERนะครับแล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Souls ละและนี่ก็เป็น คลิปเปิดกาชาที่เกลือที่สุดในชีวิตของผมเท่าที่ผมเคยเปิดมานะฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย อันนี้ผมตั้งใจไว้ว่าจะเปิดที่ 3,300 เมตรหรือว่า 15 step นะครับแต่ว่าถ้ามันเกลือมากจริงๆก็จะหยุดไว้ก่อนนะ อันนี้ก็มาดูกันเลย step ที่ 1 ครับผีเสื้อ1ตัว ผมก็จะเปิดเป็นกาชา9 ปี part ที่ 2 นะครับก็คือโทชิโร่ซุยฟงแล้วก็ คุมามุระร่างคนนี่แหละ 1 ผ่านไปครับตามด้วย 2 ครับ 2 ผ่านไปครับ ตามด้วย 3 ครับ step 3เริ่มเปิดช้านะครับเพราะว่าเริ่มคิดว่าเฮ้ยมันคุ้มปะวะ3ผ่านไปครับ อันนี้เริ่มใจชื้นครับเพราะเขา คิดว่า 1-3 ไม่มี step 4มาแน่เลยว่าเกมมันต้องให้เราแน่ๆเลยstep 4ครับ ไปซื้อ2ตัวเอามีหวังมีหวัง อันเนี้ยแม่งไม่ออกอ่ะแม่งไม่ออก step 4แม่งไม่ออกอ่ะ step 5การันตีเอาวะ 1-4 ไม่ออก step 5นี่ตัวหน้าตู้มาได้แน่นอน อย่างนี้เราโอ้โห ต้องลุ้งแล้ว อ่ะ ปึ๊บ แบบนี้นี่มัน แบบนี้นี่มัน โอ้โหอิชิดะ อันนี้ต้องบอกนะอันนี้เป็น ID รองนะฮะ ID รองผมตั้งใจจะเปิดเก็บ3ตัวหน้าตู้ไว้อยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ออกครับ แทบจะร้องครับ ถึงกับ ยับยั้งชั่งใจครับ ออกไป เบิกเนตรก่อนนะฮะ <laughs> ออกไปเบิกเนตรอิชิดะก่อนครับ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาเปิดใหม่ เปิดกาชาเกินเหลือเกินนะเบิกเนตรหน่อยดวงดีแน่เลย เรางวดนี้ กดฟึบเข้าให้แม่งเอ้ย เป็นอะไรเนี่ยดวงกาชา ID รองในวันนี้ปกติ ID รองกาชาดวงอย่างดี เอาวะเอาวะตัดคลิปจบแล้วไปเล่นกับเพื่อนดีไหม ไม่อีกหน่อยอีกหน่อยเต็ป 1-5 เกลือแล้ว6เราต้องได้อะ6ต้องได้ 6ต้องได้มา โอ้โห จะอยู่ที่6แล้วนะแต่คิดว่า1ถึง6เกินละ7มันต้องมีอ่ะ7ต้องมีแน่ แต่คิดไปคิดมารู้สึกเจ็บเหลือเกินไม่เอาดีกว่าพอ สำหรับตู้นี้แล้ว ID นี้ก็เดี๋ยวเก็บเพชรไว้เปิดกระชาหน้าฮะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับโคตรเกลือ